โบราณได้ว่าไว้15สิ่งนี้ไม่ควรทำ จะทำมาหากินไม่ขึ้น ชีวิตไม่รุ่งเรือง โชคลาภจะไม่วิ่งเข้าหา สวัสดีครับ มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวความเชื่อ บาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ ใครที่ได้ฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทานให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับ โบราณได้ว่าไว้15สิ่งนี้ไม่ควรทำ จะทำมาหากินไม่ขึ้น โชคลาภจะไม่มี สิ่งที่เป็นความเชื่อที่ปฏิบัติตั้งแต่ในสมัยอดีตกาล และปัจจุบันนี้ก็ยังมีหลากหลายความเชื่อได้ปฏิบัติกันมา สิ่งที่ทำแล้วก็เกิดขึ้นเป็นความสบายใจ เราได้นำทั้ง15สิ่งที่แนะนำกันว่า เป็นสิ่งที่ควรทำ และสิ่งที่ไม่ควรทำ หากทำแล้วจะทำให้ชีวิตของคุณนั้น เกิดเป็นความตกต่ำ ทำมาหากินไม่ขึ้น โชคลาภไม่วิ่งเข้าหา ทำสิ่งใดก็ไม่เจริญ สิ่งที่แนะนำให้ทำเมื่อทำแล้วก็จะเกิดเป็นผลที่ดีกับตัวคุณเอง ชีวิตของคุณก็จะเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป 1. ทิศเตียงนอน ไม่ตั้งเตียงนอน โดยหันหัวเตียงชนกับผนังห้องน้ำ เพราะนั่นจะทำให้อับโชค เป็นทางที่ไม่ดี ไม่ตั้งเตียงนอน หันปลายเตียง ไปตรงกับประตูทางเข้าออกห้องพอดี จะทำให้ผู้ที่นอนนั้นฝันร้าย และไม่มีโชคลาภเข้ามาเลย 2. กราบไหว้พระศิวลี หากมีเวลาหาโอกาสให้ตัวเองและครอบครัว ได้ไปกราบไหว้พระศิวลีที่วัดใดก็ได้ พระศิวลีนั้นเป็นเอตทัคคะในด้านโชคลาภ ท่านได้เป็นหนึ่งใน80ศิษย์เอกของพระพุทธเจ้า หาเวลาไปกราบไหว้ขอพรสิ่งดีๆจากพระศิวลี ตัวคุณนั้นก็จะมีแต่โชคลาภ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต มีความราบรื่นและความเจริญก้าวหน้า 3. สุนัข แมวจรจัด แบ่งปันอาหารให้น้ำสะอาด ให้กับแมวจรจัด หรือสุนัขจรจัดที่หิวโหย ในวันที่ฝนตกให้เข้ามาหลบฝนใต้ชายคาบ้าน การทำบุญทำทานกับสัตว์นั้น คุณจะได้รับผลอานิสงส์ 4. ใส่เงินในกระเป๋าสตางค์ กระเป๋าที่เราซื้อมาในใบใหม่ ซึ่งเงินจำนวน 900 บาท เอาไว้ในกระเป๋าเป็นเวลา1คืน เพื่อที่จะทำการเสริมฤกษ์ เสริมชัย ที่ดีให้กับตัวคุณเอง จะทำให้กระเป๋านั้นเรียกเงินเรียกทองมาหา จะมีเงินที่เข้ามามากกว่าจ่ายออกไป 5. ทำความสะอาดห้องครัว ห้องครัวถือได้ว่าเป็นห้องขุมสมบัติเลยก็ว่าได้ ให้ปัดกวาดเช็ดถู ให้ดูแลทำความสะอาด จัดข้าวของต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ไม่ให้สกปรก เพราะหากเราปล่อยให้ความสกปรกนั้นจะทำให้อับโชค เงินทองที่มีก็จะมีทางออกไปอยู่เสมอ 6. ไม่ให้ผ้าเช็ดหน้า ไม่ควรให้ของกับคนที่คุณรัก ครอบครัว คนรอบข้าง คนที่เรารัก หรือเพื่อนสนิทเป็นผ้าเช็ดหน้า เพราะถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นสิ่งอับโชค หากเราได้ให้กัน แล้วก็จะมีแต่เรื่องราวทำให้แยกจากกันไป 7. ยักษ์และราหู ไม่ควรที่จะมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ราหูประดับตกแต่งเอาไว้ในบ้าน เพราะนั่นจะทำให้มีแต่เรื่องทะเลาะกัน มีปากเสียงกันไม่เข้าใจกันอยู่บ่อยๆ จะขาดในเรื่องของโชคลาภ เลี่ยงภาพที่น่ากลัว หรือมีความดุร้าย เพราะเป็นแหล่งพลังงานที่ไม่ดี ที่ไม่เป็นจะทำให้โชคที่เข้ามานั้นหายไปหมด คนในบ้านก็จะมีแต่ปัญหา และมีแต่เรื่องที่ไม่ดี หาเป็นรูปสวยงาม รูปธรรมชาติมาประดับตกแต่งเอาไว้ในบ้าน 9. เช็ดกระจก กระจกในบ้านให้ขัดถูทำความสะอาดให้เงา ให้ใสสะอาดอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ขุ่นมัว และถ้ากระจกที่แตกมีรอยร้าว ไม่ควรเก็บเอาไว้ ควรเก็บเอาไปทิ้งให้หมด 10. ทำบุญโลง มูลนิธิใกล้บ้าน ทำบุญบริจาคเงินโลงให้กับผู้ที่ยากไร้ การทำบุญนี้จะช่วยเสริมชะตาชีวิตให้แข็งแรง และทำให้คุณผ่านพ้นกับปัญหารวมถึงอุปสรรคต่างๆที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต 11. ใส่แหวนเสริมดวง เสริมโชคลาภ สวมใส่แหวนถูกโฉลกกับเดือนเกิดวันเกิด เพื่อที่จะเป็นการเสริมโชคที่ดีให้กับชีวิต เสริมในเรื่องของการเงิน สวมแหวนทอง สวมแหวนเงิน สวมแหวนหยก เสริมในเรื่องความรัก ให้สวมใส่แหวนรูปหัวใจ รูปดาว แหวนเพชร แหวนลูกปัด หินสีต่างๆ และให้เลือกสวมใส่แหวนให้ถูกนิ้วตามวันเกิดตามโฉลกของคุณ ก็จะยิ่งเสริมดวงที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไป 12 จัดหิ้งพระ หิ้งพระในบ้านบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ควรดูแลและทำความสะอาดอยู่สม่ำเสมอ เปลี่ยนดอกไม้ เปลี่ยนพวงมาลัย ถวายน้ำให้สะอาด ไม่ปล่อยทิ้งเอาไว้ให้สกปรก ไม่ปล่อยให้มีฝุ่นจับจนทำให้มี 13 พระพรหมศักดิ์สิทธิ์ หาโอกาสที่จะไปกราบไหว้พระพรหมสักครั้ง เป็นเทพที่มีความศักดิ์สิทธิ์ บนบานอธิษฐานอะไร ก็จะมักสมหวังตามความมุ่งมา่ความปรารถนา 14 ไข่และส้ม ในบ้านควรมีไข่และส้มวางเอาไว้ในตะกร้า วางเอาไว้บนโต๊ะทานข้าวอยู่เสมอ เพื่อที่จะเรียกความสมบูรณ์ เพิ่มพูนความสุขให้กับคนในบ้าน และข้อสุดท้าย ข้อ 15 เก็บเหรียญนำโชค หากได้เจอเหรียญ เจอเงินตกอยู่ตามทางตามถนน ให้เก็บเอาไว้ แล้วนำไปทำบุญที่วัด หรือบริจาคให้คนที่ขอทาน ตามสะพานลอย ตามข้างถนน หรือตามตลาด ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ 15 ข้อ สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ฟังแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ ก่อนจากไปก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้มหาชาญชาแนลขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ